โอ้โหป หกมีผู้หญิงเพิ่มมาสามคนละจ้าเดี๋ยวต้องไปสัมภาษณ์ก่อนละจ้า
ปหก
ชั้นสุดท้าย
ปเถอะ
อ่า มามาโชว์ข้างหน้าก่อน
ไม่ยาย ไม่ยายเรามาตั้งแต่วันไหนนี่ยาย ยายแก้มขึ้นแดงจ้า
อุ้ย
ไปไป
สวัสดีค่ะคุณชื่ออะไรคะ
ไป ไม่โอ้ไม่ยาย ไม่ยาย
สวัสดีค่ะ
โอ้ย
หนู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 ชื่อหนูชื่อแสงค่ะ เป็นคนผิวบางค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อ ยูเมะครับเอ้ยยูเมะค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อค่ะ
อะอะไรนะ
ชื่อยายเด่นปะค่ะ
อาสามตัวนี้ต้องอยู่ข้างหน้านะนี่ อ๋อนะคะผู้ปกครองนะคะ
อ่าเดี๋ยวเรามารับ รับชมรับฟังนะคะ
ป หกนะคะมีแต่ผู้หญิงสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ
อ่าขอเสียงปรบมืออีกหนึ่งครั้งนะคะให้ป หกนะคะโอ้โหวันนี้เซอร์ไพรส์คุณครูมากนะคะการแต่งตัวนะคะ
เซอร์ไพรส์
พร้อมนะคะลูก โอเค
D J.
Now drop it to the floor, drop, drop it to the floor then. Now lean then. Turn around and turn around and now wiggle, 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 wiggle.
โอ้โหถึงกับเขาอ่อนเลยทีเดียวนะคะคุณยายเหนื่อยไหมจ๊ะ
อ๋อ
ผู้ปกครองก็จะได้รู้แล้วว่าลูกน่ะเป็นหรือไม่เป็น
อ่า เก่งมากนะคะป หกเรียนเชิญคุณแม่พรทิพย์ชัยสิมนะคะคณะกรรมการสถานศึกษานะคะมอบรางวัลให้น้องๆป หกนะคะ
ให้กับสาวๆนะคะป หก ทุกๆคน
สาวๆครับลูกสาวครับ เสียดายคนหนึ่งป่วยครับไม่งั้นจะจัดเต็ม
คุณยายตกใจอะไรเนี่ย
อ่าเอาหัวหน้าหัวหน้าห้องก็ได้อ่า
ค่ะแม่
ไอ้เฟิร์นเฟิร์นมารับก็ได้เฟิร์นมาอ่า
ขอบคุณท่านผู้อำนวยการนะคะขอบคุณคุณยายน้องมุกนะคะมอบรางวัลเป็นกำลังใจให้เด็กๆในการแสดงครั้งนี้นะคะ ขอบคุณคุณย่าน้องกี้นะคะ มอบให้ตัวแทนหัวหน้าห้องเลยนะคะมอบเลยนะคะรวมกันนะคะ
อ่าขอบคุณด้วยลูกไว้สวยไว้สวยนะ โอ้โหสุดยอดฮะเอาเขาแล้วขนมลูกแล้วขนม
ต่อไปนะคะท่านคณะกรรมการสถานศึกษาของเรานะคะคุณแม่พรทิพย์ชัยศิลป์นะคะมอบขนมเป็นตัวแทนมอบขนมให้เด็กๆนะคะ การแสดงนะคะของเรานะคะจบลงทุกชั้นแล้วนะคะต่อไปนะคะจะเป็นการมอบเกียรติบัตรให้แก่กิจกรรม
วันเด็กแห่งชาตินะคะ
อ่าวันเด็ก